มากันที่เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการค้างาช้างเป็นตอนที่2นะครับ โดยมีการเปิดรายงานผลการศึกษาของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่ไปสำรวจแหล่งร้านค้าเครื่องประดับจากงาช้าง แล้วก็นำมาผ่านกระบวนการพิสูจน์ DNA ซึ่งผลที่ออกมาก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าพบว่ากว่า90%ทำมาจากงาช้างแอฟริกา ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณรัตยาเรืองขจรครับ
กำไลงาช้างขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 8 เซนติเมตร หนา 3 เซนติเมตร อันนี้ ถูกสุ่มซื้อจากแหล่งค้างาช้างแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เมื่อนำไปพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่า พบเป็นงาช้างจากแอฟริกา นี่เป็นส่วนหนึ่งของข้อมูลที่ปรากฏในผลการศึกษา เรื่องการใช้เครื่องมือด้านนิติเวชพิสูจน์หลักฐาน ที่ใช้สืบค้นต้นทางของงาช้างเถื่อนที่เข้ามาขายในตลาดเมืองไทย ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และองค์กรทราฟฟิก เครือข่ายเฝ้าระวังการค้าสัตว์ป่าและพืชป่า มีการสุ่มซื้อผลิตภัณฑ์งาช้าง 160 ตัวอย่างจากร้านค้าในกรุงเทพ เช่นย่านจตุจักร ย่านมาบุญครอง ย่านราชประสงค์เมื่อปีที่แล้ว ก่อนส่งตรวจพิสูจน์ DNA พบว่ามากกว่า90%ของ 160 ตัวอย่างทำมาจากงาช้างแอฟริกา สะท้อนว่ามีผลิตภัณฑ์งาช้างแอฟริกาวางขายอยู่ในไทยจำนวนมาก
โดยเฉลี่ยแล้วจะพบว่าเป็นงาช้างแอฟริกา ซึ่งหมายรวมทั้งช้างทุ่ง แล้วก็ช้างป่าแอฟริกานะคะ ก็จะมีประมาณ 90% แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นงาช้างเอเชีย แล้วก็พบว่ามีช้างแมมมอธอยู่1ตัวอย่าง
งาช้างแอฟริกามีลักษณะเป็นโพรงเนื้อบางกว่างาช้างเอเชีย ของกลางงาช้างแอฟริกาที่พบส่วนมากจะมีความยาวของกิ่งสมบูรณ์ ซึ่งมาจากการฆ่าช้างทั้งตัวเพื่อเอางา สัตวแพทย์อธิบายว่าภายในงาช้างจะมีเส้นประสาท การตัดงาทั้งกิ่งจนถึงโคนส่งผลต่อเส้นเลือดและเส้นประสาทของช้าง ช้างจึงไม่สามารถมีชีวิตรอดได้ จริงๆแล้วสามารถตัดงาช้างช่วงปลายออกได้แต่ต้องไม่เกินกว่า 1/3 ปกติงาช้างจะยาวขึ้น 5-10 เซนติเมตรต่อปี คนเลี้ยงช้างในเอเชียและไทยจะตัดปลายงาออกเพื่อให้มันหาอาหารสะดวก แต่งาช้างแอฟริกาไม่ได้ถูกตัดแค่ปลายงา แต่จะถูกฆ่าเพราะมีมากจนสร้างความรำคาญที่ไปบุกรุกพื้นที่ทำกิน และจากขบวนการฆ่าช้างเพื่อเอางา
เขาก็ไม่คำนึงถึงชีวิตช้าง ก็จะใช้แบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยนะครับเอาสายเนี่ยจี้ให้ช้างล้มนะครับ แล้วก็ใช้เลื่อยตัด ทีนี้เขาตัดเนี่ยเขาพยายามเอางามากที่สุดก็คือเปิดริมฝีปากบนเนี่ยนะครับ ดันไปให้สุดเลยแล้วก็ใช้เลื่อยตัด ทีนี้ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นโคนแล้วก็เป็นโพรงที่โพรงของเส้นเลือดเส้นประสาทที่ใหญ่มากพอตัดปุ๊บลงไปเนี่ยเลือดมันจะออกไม่หยุดแล้วก็ตาย
กรมศุลกากรสามารถจับกุมการลักลอบขนงาช้างในปีนี้ได้มากถึง 2,200 ชิ้น เพิ่มขึ้นกว่า 10 เท่าตัวเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว การตรวจ DNA พบว่าเป็นงาช้างแอฟริกาเกือบทั้งหมด ซึ่งจะมีพิธีทำลายงาช้างของกลางที่คดีสิ้นสุดและตกเป็นของแผ่นดินในวันพรุ่งนี้ เพื่อร่วมกันหยุดขบวนการแลกชีวิตช้างแอฟริกา กับเครื่องประดับที่มีเพียงเพื่อความสวยงามและความเชื่อด้านเสริมบารมีและป้องกันภัยอันตราย รัตยา ฤขจร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน